ผมจะบอกว่าสมุนไพร จี-เฮิร์บ เนี่ยนะครับคุณพ่อใช้มามากกว่า สี่สิบ ปีคือสูตรนี้นะฮะแล้วก็มีการทดลองถึง สี่ มหาวิทยาลัยนะครับแล้วที่ดีกว่านั้นคือทดลองทาง clinical แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ยา จี-เฮิร์บ ก็ยังใช้รักษาคนไข้อยู่ซึ่งมันเริ่มต้นจากสมุนไพรแล้วก็แผนปัจจุบันร่วมกันมันถึงจะเป็นวิธีการรักษาได้ดีเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหมอผ่าตัดผ่ายังไงมันก็งอกขึ้นกลับมางอกขึ้นกลับมางอกขึ้นและให้คีโมยังไงมันก็งอกขึ้นเพราะว่าการทดลองของ จี-เฮิร์บ เนี่ยสามารถไปตัดท่อลำเลียงที่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งได้อย่างสมมติมีห้าท่อที่ไปเลี้ยงนะฮะยาตัวนี้ก็จะไปกระตัดสองถึงสามเส้นทำให้ก้อนมะเร็งเป็น tumor เนี่ยฮะยุบหรือฝ่อตัวลงฉะนั้นก็ไม่มีการกระจายทำให้ง่ายต่อการรักษา สมุนไพรเนี่ยเวลาทานเนี่ยนะฮะมะเร็งจะไม่กลับมาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ยาคีโมเนี่ย มะเร็งมักจะงอกกลับมาใหม่อีกฉะนั้นยาคุณพ่อคุณพ่อบอกให้คุมอย่างน้อยห้าปีในเรื่องทานตัวยาตัวนี้คุมต่อไปบางคนก็ทานไปตลอดชีวิตเพื่อความสบายใจนะมันทำให้ค่าลิมโฟไซต์ในร่างกายเนี่ยมันขึ้นปกติคนธรรมดาจะมีประมาณยี่สิบแต่จากประสบการณ์ของผมกับคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อมีประมาณหกสิบกว่าค่าการมะเร็งในเลือดเพราะว่าเพิ่มขึ้นมากกว่าถึงสามเท่าจากคนปกติซึ่งผมเองตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบสี่สิบกว่าคือลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้นะฮะแล้วก็เป็นตำรับเดียวในประเทศไทยที่ มีการใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน
คือจริงๆนะภูมิต้านทานมันก็อาจจะแบบพูดโดยรวมทั่วๆกันมากกว่านะภูมิต้านทานของร่างกายทั้งหมดเลยทั้งเรื่องภูมิแพ้เรื่องมะเร็งอะไรพวกนี้แต่ถามว่าถ้าที่มันจะเฉพาะเจาะจงของมะเร็งอ่ะมันก็จะอยู่ในกลุ่มของเม็ดเลือดขาวก็จะแบ่งมาเป็นเช่น neutrophil lymphocyte อย่างที่คุณอัศวินบอกตัว lymphocyte ก็จะเด่นในเรื่องของการช่วยกำจัดเซลล์มะเร็งนะฮะถ้าเรามีตรงนี้เยอะเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะ ประมาณนี้